เขาเรียกฉันว่าแม่ ฉันรับเด็กชายขอทานหน้าบ้านเข้ามาอยู่ 20 ปีให้หลังในขณะที่ฉันป่วยหนักเขาให้เครื่องจักรมารื้อบ้านฉันบังคับให้ฉันไป ฉันแต่งงานตอนอายุ 22 ปีมีลูกสาวติดต่อกัน 3 คนทั้งที่สามีอยากได้ลูกชายมากจากที่ฉันไม่สามารถมีลูกชายทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพ่อแม่สามีไม่ค่อยสู้จะดีนักความสำคัญของตัวฉันในครอบครัวสามีก็มีแค่น้อยนิดสามีก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฉันมากนักในขณะที่ฉันทำกับข้าวสามีจะกินก่อนแทบทุกครั้งพอฉันทำกับข้าวเสร็จสามีก็กินเสร็จพร้อมกับไม่เหลือกับข้าวให้ฉันสักเท่าไหร่ จำได้ว่าประมาณ 20 ปีก่อนช่วงหน้าหนาวของเย็นวันหนึ่งใกล้เทศกาลตรุษจีนในขณะที่หิมะตกหนักมีเด็กผู้ชายขอทานอายุประมาณ 6-7 ปียืนหนาวสั่นอยู่หน้าบ้านสวมใส่เสื้อผ้าทั้งบาง เก่า ขาด และสกปรก ที่ขาใส่รองเท้ากีฬาขาดขาดที่มือและเท้าถูกหิมะกัดจนเป็นแผลซีดๆตอนนั้นฉันกำลังล้างถ้วยชามเก็บเข้าที่อยู่เด็กขอทานร้องครางเสียงสั่นขอให้ช่วยชีวิตฉันเห็นเป็นเด็กขอทานก็ไม่สนใจจะปิดประตูบ้านแล้วเด็กขอทานพูดด้วยเสียงสั่นและอ่อนล้าว่าหากไม่ให้ผมกินข้าวตอนนี้ผมคงจะหิวตายแน่ ฉันได้เพ่งพิจารณาดูอีกทีเห็นแล้วก็ให้นึกสงสารระคนเวทนาจนทำใจไม่ได้เพราะยังไงก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่ง วันนั้นบังเอิญพ่อแม่สามีไม่อยู่ลูกสาวก็เข้าไปเรียนอยู่ในเมืองทั้ง3คนจะกลับบ้านเฉพาะวันหยุดสามีก็ออกไปเล่นไพ่ ฉันตัดสินใจนำเด็กชายขอทานคนนั้นเข้ามาในบ้านหลบหลีกลมหนาวและหิมะที่หนาวเหน็บฉันตักข้าวสวยก้นหม้อที่ยังเหลืออยู่สักหนึ่งชามได้กับข้าวก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนอกจากขิงดองเล็กน้อยกับมีน้ำผักที่กำลังจะเททิ้งฉันเทคลูกรวมกันให้เด็กขอทานกินทั้งหมดเด็กขอทานรับข้าวที่ราดน้ำผักด้วยมือสั่นเทานั่งลงตรงมุมห้องตักกินอย่างหิวโหยอึดใจเดียวก็เหลือแต่ชามเปล่าๆเด็กน้อยคุกเข่าต่อหน้าฉันและเรียกฉันคำหนึ่งว่าแม่แม่ขอให้ผมอยู่กับแม่ด้วยนะครับ เวลานั้นสถานภาพในบ้านฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเรื่องนี้เลยหากรับเด็กคนนี้ไว้พ่อแม่สามีคงเอาเรื่องฉันแน่อีกอย่างฉันเองก็มีลูกสาวที่เป็นภาระส่งเสียเลี้ยงดูอีกตั้ง3คนเป็นภาระที่หนักอยู่แล้วจึงปฏิเสธไปแต่ นี่ก็กำลังจะตรุษจีนแล้วจะไล่ให้ไปไหนละ ฉันตัดสินใจให้เด็กไปพักอยู่ที่ห้องเก็บฟืนช่วงหลายวันนี้ฉันแอบแบ่งอาหารและเสื้อนวมเก่าๆให้เด็กขอทานใส่ ถึงวันตรุษจีนสามีเกิดรู้เรื่องเข้าโกรธเป็นฟืนเป็นไฟจับเด็กขอทานมาทุบตีขนานใหญ่ฉันตกใจมากรีบเข้าไปห้ามปรามสามีโกรธมากเลยพานทุบตีฉันอีกคนด่าว่าฉันพาเด็กขี้ขโมยเข้าบ้านแถมยังด่าว่าสงสัยเด็กคนนี้จะเป็นลูกชู้ของฉันที่เกิดก่อนที่ฉันจะแต่งเข้าบ้านนี้ พ่อแม่สามีแทนที่จะช่วยห้ามกลับยุยงให้สามีตีฉันเพิ่มอีกหลายที หลังจากเด็กขอทานถูกสามีฉันไล่ไปแล้วฉันมานึกเสียใจว่าความใจดีของฉันกลับทำให้เด็กคนนี้ต้องออกไปหิวตายหรือหนาวตายอีกครั้งฉันโทษตัวเองที่ไม่เอาไหนอ่อนแอแม้แต่เรี่ยวแรงปกป้องเด็กคนหนึ่งยังทำไม่ได้20 ปีให้หลังลูกสาวทั้ง3คนแต่งงานหมดแล้วคนโตแต่งกับผู้ชายต่างหมู่บ้านอาชีพทำฟาร์มปศุสัตว์ความเป็นอยู่นับว่าพอใช้ได้ คนที่สองแต่งให้กับลูกเศรษฐีในเมืองใหญ่มีฐานะดีสมบูรณ์แบบ ลูกสาวคนเล็กแต่งไปอยู่ไกลถึงฮ่องกงในช่วง 20 ปีมานี้พ่อสามีเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว2 ปีก่อนสามีก็มาเสียชีวิตไปอีกคน ปีที่แล้วแม่สามีตรวจพบว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายส่วนฉันก็ตรวจพบว่าเป็นโรค3สูงคือความดันสูงน้ำตาลสูงยูริกสูงแถมยังมีโรคหัวใจอีกด้วยเวลากระทบอากาศหนาวมากๆมักจะหายใจไม่ค่อยออกแม้ฉันจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ยังมีภาระต้องดูแลแม่สามีที่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย มาคิดคิดดูอีกทีก็แปลกแม่สามีทำไม่ดีกับฉันมาตลอดแต่เวลานี้ที่นางล้มหมอนนอนเสื่อฉันกลับต้องเป็นคนดูแลช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย ช่วงที่แม่สามีป่วยหนักฉันส่งข่าวเรียกให้ลูกๆทั้ง3คนหมั่นกลับมาเยี่ยมคุณย่าบ่อยๆแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครมาจนแม่สามีเสียชีวิตในงานศพคงมีแต่ลูกสาวคนโตที่อยู่ใกล้ที่สุด มาคนเดียวคนที่สองและคนเล็กต่างบอกว่างานยุ่งมาไม่ได้ฉันได้แต่บอกว่าอนิจจานี่คุณย่าของลูกแท้ๆนะมโนธรรมไม่มีกันเลยหรือ หลังจากแม่สามีเสียชีวิตแล้วฉันต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวกับอายุที่มากขึ้นพร้อมกับโรคภัยที่รุมเร้าหากได้ไปอยู่กับลูกๆอย่างน้อยก็มีคนดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง ฉันจึงคิดว่าจะลองไปอาศัยอยู่กับลูกๆดูสักคนละหลายเดือนผลัดเปลี่ยนกันไปเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับคนใดคนหนึ่งมากเกินไป ฉันทดลองไปอยู่กับลูกสาวคนโต1 เดือนผลที่ออกมาพ่อแม่สามีของลูกสาวคนโตมีอาการไม่ค่อยพอใจนักฉันไปขออยู่กับลูกสาวคนที่สองซึ่งมีฐานะขั้นเศรษฐี1 เดือนผ่านไปฉันมีสถานะไม่แตกต่างจากแม่บ้านคนหนึ่งแม้แต่น้ำร้อนแช่เท้าของลูกเขยเองลูกสาวยังใช้ให้ฉันเป็นคนไปจัดการมาให้นับว่าลูกสาวคนนี้เปลี่ยนเป็นคุณนายแล้วจริงๆฉันทำหนังสือเดินทางเสร็จเตรียมจะไปอยู่กับลูกสาวคนเล็กที่ฮ่องกงพอแจ้งว่าจะไปวันที่นั้นลูกสาวคนเล็กกลับตอบมาว่าโอ้ แม่ไม่สะดวกนะหนูกับสามีจะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่เวียดนามคงกลับมาไม่ทันแม่อย่าเพิ่งมานะ ฉันทราบดีว่านี่เป็นการปฏิเสธที่ง่ายที่สุดฉันเสียใจหมดกำลังใจนี่คงเป็นเวรกรรมของฉันมีลูกสาวถึง3 คนแต่ไม่เคยมีใครส่งเสียเงินทองให้ฉันได้ใช้ดำรงชีวิตยามแก่เช่นวันนี้เลยทุกวันนี้ฉันต้องปลูกผักขายเพื่อยังชีพไปวันๆต่อให้ประหยัดแค่ไหนก็ยังต้องมีค่าหมอในยามเจ็บป่วยคิดคิดอีกทีฉันนี้ก็น่าจะตายให้พ้นเวรพ้นกรรมไปจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นอีก ในชั่วชีวิตฉันมีแต่จะหาสิ่งที่ดีๆให้กับสามีและลูกๆสุดท้ายแล้ววันนี้ฉันพึ่งใครไม่ได้เลยสักคน ความน้อยเนื้อต่ำใจบวกกับอายุที่มากขึ้นร่างกายที่เสื่อมถอยลงกลางปีที่ผ่านมาฉันล้มป่วยลงด้วยไข้หวัดใหญ่ทำให้ฉันต้องล้มหมอนนอนเสื่อหลายวันไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมาหุงหาอาหาร ในขณะที่ฉันมีแต่ความสิ้นหวังก็ปรากฏมีชายหนุ่มคนหนึ่งรูปร่างสูงเพรียวหน้าตาดีผิวขาวบ่งบอกถึงความมีฐานะและความรู้ได้ยืนจ้องมองเข้ามาทางหน้าต่างจนฉันต้องฝืนใจเอ่ยถามไปว่ามาหาใครหรือ ชายหนุ่มคนนั้นตอบว่าผมชื่อกุยก้วยฉันตกใจจำได้ว่า20 กว่าปีก่อนเคยมีเด็กขอทานมาขอข้าวกินตอนตรุษจีนและบอกว่าชื่อกุยก้วยฉันนึกไม่ถึงว่าเด็กขอทานอายุ 6-7 ขวบคนนั้นจะยังมีชีวิตอยู่ท่ามกลางหิมะตกหนักอากาศที่หนาวเหน็บขนาดนั้นถ้าไม่หนาวตายก็น่าจะหิวตายไปแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเติบโตจนทั้งสูงใหญ่และหล่อเหลาถึงเพียงนี้ วันนั้นกุยก้วยส่งฉันที่โรงพยาบาลในเมืองหมอรักษาจนฉันหายป่วยฉันบอกกับเขาว่าจะกลับไปที่หมู่บ้านแต่กุยก้วยได้จ้างรถแทรกเตอร์คันหนึ่งไปไถบ้านของฉันจนพังราบไปหมดแล้วคุกเข่าต่อหน้าฉันพร้อมกับพูดว่าแม่ไปอยู่กับผมเถิดผมจำเป็นต้องทำแบบนี้ไม่งั้นแม่ก็ไม่ยอมไปกับผม วันนั้นวันที่แม่ให้ข้าวผมกินแม้ว่าแม่จะเป็นแม่ผมแค่วันเดียวแต่ผมก็จะขอให้แม่เป็นแม่ผมตลอดชีวิตครับแม่อยู่กับผมผมจะไม่ให้แม่ต้องโดดเดี่ยวอีกฉันกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ตอนที่กุยก้วยถูกสามีฉันทุบตีพร้อมๆกับฉันแล้วไล่ออกจากบ้านไประหว่างที่เร่ร่อนขอทานไปนั้นถูกนักข่าวคนหนึ่งช่วยไว้และได้ช่วยสืบจนตามหาพ่อแม่ที่พลัดหลงระหว่างทางจนพบหลังจากต้องเร่ร่อนขอทานอยู่นานหลายเดือนครอบครัวกุยก้วยคุณพ่อเปิดบริษัทกิจการค่อนข้างดีมีฐานะมั่นคง กุยก้วยเรียนจบมหาวิทยาลัยก็มารับช่วงช่วยกิจการของครอบครัวจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่เด็กน้อยอายุไม่ถึง10 ขวบจำฝังใจคือฉันเป็นแม่ผู้ให้ชีวิตด้วยข้าวราดน้ำผักหนึ่งชามใช่บุญคุณของข้าวแค่หนึ่งชาม น้ำตาฉันไหลอาบแก้มชั่วชีวิตของฉันฉันยังไม่เคยได้ยินคำพูดไหนที่ลึกซึ้งกินใจเท่ากับคำพูดของก๋วย ก้วยคำนี้แม่ไปเรากลับบ้านด้วยกัน